พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอังคาร แล้วก็ เราก็มารำพึง สองหัวข้อ ในบทอ่านที่หนึ่งนั้น เราก็เห็น ว่าชาวเมืองพูดกันว่าให้เราไปกับท่านด้วย ไปหาพระเจ้าของท่าน เพราะพวกเราได้ยินว่าพระเจ้าสถิตกับท่าน การเป็นคนดีในสายตาของพระเจ้า จึงทำให้คนอื่นอยากจะเป็นเช่นนี้ด้วย มีเรื่องเล่าว่ามีพราหมณ์คนหนึ่ง ที่บอกธรรมทูตคริสตังว่า ถ้าคริสตชนดำรงชีวิตเหมือนพระคัมภีร์ คุณก็สามารถพิชิตประเทศอินเดียภายในห้าปี เราเห็นประชากรของพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิม ไม่ประสบความสำเร็จ ยิวหลายคนก็ไม่ได้สะท้อนพระเจ้าให้คนชาติอื่นเห็น แต่พี่น้องครับ ในสมัยของเราล่ะ เราสะท้อนพระเจ้าให้คนอื่นเห็นบ้างไหม ด้วยตัวอย่างชีวิตของเรา ในพระวรสาร เมื่อสาวกไปเตรียมให้พระเยซูเจ้าเข้าในเขตสมาริยา ประชาชนที่นั่นไม่ยอมรับเสด็จพระองค์ ยากอบและจอห์นศิษย์ของพระองค์ เห็นดังนั้นก็ทูลพระองค์ว่า พระเจ้าข้าพระองค์ประสงค์ให้เราเรียกไฟจากฟ้าลงมาเผาผลาญคนเหล่านี้หรือไม่ เพราะเขาไม่ต้อนรับพระองค์ เขาไม่สนใจ พระเยซูเจ้าทรงหันไปตำหนิศิษย์ทั้งสองคนว่า พวกเจ้าไม่ทราบว่า จิตใจของพวกเจ้านั้นทำด้วยอะไร บุตรแห่งมนุษย์เสด็จมา ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อช่วยมนุษย์ให้รอดพ้น เห็นไหมครับ พระเยซูเจ้าต้อง บอกให้บรรดาศิษย์ได้เข้าใจถึงแผนการของพระองค์ และวิธีการด้วย ไม่ใช่ใช้วิธีทางลัด เราได้รับบทเรียนคือพระเจ้าไม่คิดอย่างมนุษย์คิด แต่พระเจ้านั้นมีใจเมตตากรุณา พระองค์ ทำได้ทุกอย่าง และพระองค์มีแผนการของพระองค์ เราไม่สามารถที่จะทำงานแทนพระองค์ได้ เพราะพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าเรามากมาย และพระองค์จะไม่ทำงานแทนเรา เพราะฉะนั้น เราไม่คิดเลยที่จะทำ หน้าที่แทนพระเป็นเจ้าไปแนะนำพระองค์ แต่เราจะต้องมาดูว่า เราจะทำอย่างไร อย่างเช่นในกรณีที่ชาวสมาเรียไม่ต้อนรับเนี่ย ถ้าเรามองในแง่ของความเป็นมนุษย์แล้ว เราจะต้องใช้เวลาในการที่จะพบปะคุยกัน ประกาศสิ่งที่สวยงามให้เขาได้ทราบ แต่สิ่งที่เขาทำไปแล้วเขาเขารู้น้อย ก็เลยเรื่องราวก็เป็นอย่างนี้ พี่น้องครับ เรามีสองวิธี ที่จะกระจาย ข่าวดีออกไป ก็คือ หรือว่าเราเป็นเทียน จุดเทียนให้เป็นสว่างในที่มีความมืด หรือว่าเราเป็นกระจกเงา เป็นเทียนก็คือ การที่เรารับแสงสว่างแล้วเราก็จะพยายามที่จะ ส่องแสงคนอื่น แล้วก็เป็นกระจกเงาก็คือว่า เราสะท้อนชีวิตของพระเยซูเจ้าให้เห็น ในชีวิตของเราแต่ละคน ก็ขอพระเจ้าประทานพระพร ให้ทุกท่านที่ฟังการรำพึงในวันนี้ จงมีความสุขความเจริญ และที่สำคัญคืออย่าลืมเป็นแสงสว่างนะครับ อย่าลืมที่จะเป็นเทียนอย่าลืมที่จะเป็นกระจกเงาให้คนอื่นด้วย เพราะว่าทุกคนกำลังรอท่านอยู่ สวัสดีครับครับ